นะนะ
แล้วก็ทำไมเวลามันใหญ่
ทำกับตุ๊กตาก็ได้นะ
ทีทัศน์นอนดีกว่าเพื่อความตื่นเต้นขึ้นอีก
เพราะว่ามันหนาจริงลูกโป่ง
นอนนอน
ว่ามีตุ๊กตา
นอนนี้นอนนี้เท้าอันนี้
พ่ออยากมีหนูไปสิทัศน์อื่น เหนียวแล้ว
นะฮะ เล่นตัว
พี่โมไม่ได้ทันหรอ
เดี๋ยวพ่อก็ตกใส่
พ่อไปแกล้งคน
นี่อย่างนี้ก็ได้นะอ่ะอย่างนี้อย่างนี้
ตกใส่ พ่อ
โอเค
ทรมานเด็ก
เอานะ
โมอย่างนี้
สำเร็จไหมเอ่ย
มือ
โอ้โหมันลงนิดเดียวเองอะตอนเราเล่นกันเองเราลองพยายามเปลี่ยนความยาวเชือกดูนะให้มันหวาดเสียวที่สุดให้มันตกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็จะให้มันยาวๆสิ
ลอง เสร็จแน่ที่ทัศน์ วิ่งเกือบไปเมื่อกี้ชนกันนิดนึงมันความเร็วมันลด
พ่อพ่อก็ลองเอาเชือกข้างล่างนั้นให้ยาว
อ่า นะ
ถ้าเชือกตรง
เออพ่อโก้ตัดหมดแล้วมันมันไม่เยอะเหลือนิดเดียว
นี้ตรง นั้น
เนี่ยเนี่ยเกือบไปอย่างเงี้ยถ้าพยายามพ่อโก้เล็งให้มันชนกันหน่อยนะมันจะมันจะปัดขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมมันก็อาจจะไหลลงมาได้ แต่ว่าปกติถ้าเกิดไม่ให้มันโดนไม่ชนกันมันก็เป็นอย่างนี้
เอียงเอียง เอียงใช่ไหมพ่อโก้
นะ
พ่อโก้รู้สึกว่าพ่อโก้เปลี่ยนเอียง
พ่อโก้ พ่อโก้ครับหลักหลักการนี้ใช้ใช้ในหลักอะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายครับอธิบาย คุณอ้อได้วิดีโอไหม ทีทัศน์
หลักการยังไงอ่ะ
เตียนบอกโอ้โห
โลโก้ฮะ
หยุดมันหยุดแค่นี้เองอันนี้ ทำเพื่อให้ให้ตื่นเต้นมากขึ้นนะทำอย่างนี้